สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ มีกิจมาซ่อมหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็เอามา ส่งเองที่บ้านเลยนะครับ เขาอยู่ในระยองก็ขับรถมาส่ง ให้ที่บ้านไม่ได้ส่งทางขนส่งนะครับ ขับรถมาให้หน้าบ้านเลย โอเค ตัวนี้ก็เขาบอกว่ามีหลายอาการนะครับ ก็คือพัดลมหมุนตลอดเวลาหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวไม่หมุนเลยนะครับ ก็ น่าจะ ต้องเช็คพัดลมในส่วนของพัดลม แล้วก็อาการที่สองก็คือเปิดติดบ้างไม่ติดบ้าง คือติดบ้างไม่ติดบ้าง คือไฟสีแดงไม่ติดเลยนะครับ ในส่วนตรงตรงนี้ก็น่าจะเป็น ในส่วนของ ตัวพัดลม หนึ่งอย่างและ แล้วก็ตัวสวิตช์นี้นะครับ ไม่รู้ว่าสวิตช์นี้มีปัญหาหรือไม่นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็พอเปิดติดก็รันบ้างไม่รันบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ สาเหตุนะครับ ผม ผมเดาสันนิษฐานว่าเกิดจากฝุ่นนะครับ รู้สึกว่า ฝุ่นจะเยอะมากนะครับ ดูจากภายนอก คือเยอะ เยอะมากๆนะครับ ข้างในก็คงจะฝุ่นเต็มเลยนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับว่า จะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยแล้วกัน ครับผมก็เปิดฝาออกมานะครับ ก็ยังไม่ได้ทำอะไร ก็เปิดฝาออกมาดูภายในก่อนนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สังเกตได้เลยนะครับว่าฝุ่นนะครับ ฝุ่นเยอะมาก เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับ ที่ทำให้เครื่องมันมีปัญหานะครับ ก็คือ ฝุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้ มันเป็นสาเหตุได้เลยนะครับ ว่า อาการที่ผมบอกไปตั้งแต่ข้างต้นนะครับ ว่า มันเกิดอะไรได้บ้างนะครับ จะเห็นว่าฝุ่นขนาดนี้นะครับ ก็คงเป็นเป็นไปตามที่ เห็นแล้วครับ ว่ามันเป็นขนาดไหน โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจัดการก่อน นะครับ ว่า มันจะมีส่วนไหน เสียได้บ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆผมว่าในเรื่องของพัดลมเนี่ย มันมันเสียอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนที่เปิดติดบ้างไม่ติดบ้าง แล้วก็รันบ้างไม่รันบ้างเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับตัวนี้ ถอดออกมาปุ๊บก็ต้องทำความสะอาดก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับทำความสะอาด ก่อนอันดับแรกนะครับ อันดับแรกก็คือหนึ่งพัดลมต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าความหนาไม่เท่ากัน พัดลมที่ตัวบางเนี่ยพัดลมมันจะ เบานะครับคือมีแรงดูดที่เบามาก นะครับ ก็ไม่เหมาะกับการที่จะเอามาใส่กิจไทยในตัวนี้นะครับจริงๆแล้วของมันต้องเป็นขนาดนี้นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย มันแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เองนะครับ ก็ถือว่าเบาเหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วตามสเปคของมันเนี่ยน่าจะได้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งแปด แอมป์นะครับ ถ้าเป็น ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่งสอง แอมป์เนี่ยมันจะเบาไปนิดนึงนะครับก็ก็ควรจะเปลี่ยนนะครับผมก็จะเปลี่ยนทั้งสองตัวเลยนะครับในส่วนของพัดลม ส่วนตัวอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ ผมตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับตรวจเช็คสัญญาณ ที่ออกจาก MOSFET ฝั่ง เอ ซี นะครับ เป็นปกติทั้งหมดนะครับห้าสิบเฮิรตซ์ ทั้งหมดนะครับ โอเคฝั่ง เอ ซี ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับอันดับแรกในส่วนของ MOSFET ส่วนของในฝั่งของ converter นะครับ ก็จะมีตัว Zener Diode ตัวนี้นะครับขาด หนึ่งตัว Zener Diode นะครับตัวนี้นะครับขาด แล้วก็ พอ Zener Diode ตัวนี้ขาดนะครับ Zener Diode ตัวนี้ขาดเนี่ยไฟที่มันมาจากแผงเนี่ยสี่สิบสองโวลต์สี่สิบโวลต์อะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะผ่านตัวนี้ เป็นทรานซิสเตอร์นะครับแล้วก็จ่ายออกไปที่ Zener Diode จะคร่อมอยู่เพื่อจะจ่ายกลับมาที่ตัว ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งสอง นะครับขาแรกจะต้องมียี่สิบสี่โวลต์นะครับณตอนนี้มันมีไฟแผงเข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้นนะครับแปลว่าหมายความว่าตัวนี้ขาดไปแล้วนะครับ ไฟมันออกที่นี่เลยนะครับ ตามตามแรงดันแผงเลยนะครับจริงๆมันจะต้อง drop จากตรงนี้มาเหลือตรงนี้แค่ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ตอนนี้มันออกมาตามแผงเลยนะครับสรุปก็คือเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของพัดลมนะครับ ตัว ทรานซิสเตอร์นะครับทั้งสองตัวเลยสามขาเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย ช็อตทั้งสองตัวเลยนะครับที่ทำให้พัดลมมีปัญหานะครับ ช็อตทั้งสองตัวก็อาจจะต้องเปลี่ยนสองตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ตัวหนึ่ง โอเคก็เดี๋ยวผมทำการจัดการเปลี่ยนก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับว่า มันจะมีผลยังไงต่อไปนะครับเอาอุปกรณ์ตัวเสียออกก่อน เปลี่ยนใหม่ก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับ ครับ ก็เปลี่ยนอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ที่เปลี่ยนไปนะครับ อย่างที่ผมบอกก็จะมี ตัว Zener Diode นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งตัวนะครับ ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมอีกสองตัวนะครับ เบอร์ วาย หนึ่ง นะครับ และก็มีเพิ่มเติมก็คือเป็นทรานซิสเตอร์ ที เอ พี สี่สิบเอ็ด นะครับ ชุดไฟเลี้ยงอีกหนึ่งตัวนะครับ มันอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างมาดูกันนะครับ ก็จะมี นี่นะครับ ทรานซิสเตอร์ ที เอ พี สี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ผมใส่เข้าไป ก็ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็เป็นเบอร์อื่นก็ได้นะครับ เบอร์ที่มาจากโรงงานก็เป็นเบอร์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ใส่ได้นะครับ โดยปกติผมก็ใส่เบอร์นี้แหละนะครับ ที เอ พี สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นชุดไฟเลี้ยงนะครับ ทรานซิสเตอร์ อ่า ตัวนี้ ทรานซิสเตอร์ยี่ อ่า Zener Diode นะครับ ขออภัย Zener Diode ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เปลี่ยนออกไปนะครับ ตรงในตำแหน่งนี้ หนึ่งตัวนะครับ สองตัวแล้วนะครับ แล้วก็ ตรงไหนอีก ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทรานซิสเตอร์คุมพัดลมนะครับ สองตัว ได้เปลี่ยนออกไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์ตัวนี้สองตัว ตรงจุดนี้อีกสองตัวนะครับ ก็เป็นอันว่า เช็คเบื้องต้นแล้วไม่มีอะไร เสียเพิ่มเติมนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเสียเพิ่มเติมก็เดี๋ยวเรามาลองรันดูนะครับ ว่ามันสามารถที่จะรันได้หรือยังนะครับ ในส่วนที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือไฟตรงเนี้ย ตอนนี้มันออกมาที่ ขาหนึ่งของ ไอ ซี เจ็ดแปด หนึ่งสอง แล้วนะครับ ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ ก็ออกมา ยี่สิบสี่ โวลต์แล้วนะครับ ก็จะเป็นปกติแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่า เครื่องมันสามารถที่จะทำงานได้หรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วเครื่องมันก็ทำงานได้นะครับ โดยที่ไม่เปลี่ยนนะ เปลี่ยนอุปกรณ์อะไร แต่ว่ามันไม่ปกติ อ่า เครื่องรันแล้วนะครับ รันเนี่ยออกวัตต์ปกตินะครับ ไม่ใช่ว่ารันแล้วไม่มีวัตต์ รันแล้วออกปกตินะครับ วัตต์ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เครื่องรันเป็นปกตินะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับ ลูกค้าเข้ามาเนี่ย เครื่องเขายังไม่ได้พังสักทีเดียวนะครับ ก็คือพัดลมหมุนตลอดเวลานะครับ และอีกตัวหนึ่งไม่หมุน และเครื่องเนี่ยรันบ้างไม่รันบ้าง เปิดติดบ้าง ไม่เปิด เปิดไม่ติดบ้างนะครับ มันก็เป็นในส่วนของอ่าตรงตรงนี้แหละครับ ก็เป็นตรงนี้แหละ ก็คือตัวเนี้ย มันช็อตขาหนึ่ง ขาที่สามมันช็อตจริงๆแล้วเนี่ยไฟเข้าเนี่ย ตามแผงนะครับสมมติว่าสี่สิบโวลต์มันจะออกขาหนึ่ง ยี่สิบสี่โวลต์ขาสอง ยี่สิบสี่โวลต์แต่ตอนนี้มันเข้าสี่สิบสองออกขาหนึ่ง ยี่สิบสี่โวลต์ออกขาสาม สี่สิบโวลต์เท่ากับแผงนะครับแปลว่ามันช็อตขาที่สามนะครับสำหรับตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้ มันก็เลยทำให้ไฟออกมาที่ขา ไอ ซี ตัวนี้ สี่สิบโวลต์ตามแผงนะครับ พอไฟเกินนะครับตัวนี้ก็เป็น ซีเนอร์ไดโอดยี่สิบสี่โวลต์มันก็ขาดไปนะครับ โอเคนะครับพอเข้าใจนะครับโอเคก็สรุป อ่ามันก็กลับมาทำงานได้แล้วนะครับก็เหลือในส่วนของพัดลมอย่างเดียวที่ เอ่อจะทำงานตามระบบของมันหรือไม่นะครับ ก็ ไม่เป็นไรตรงนั้นนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนอุปกรณ์ตรงไหนอีกแล้วนะครับของพัดลมก็เดี๋ยวรอมาดูกันตอนที่ test วัตต์สูงๆนะครับให้พัดลมมันทำงานตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรก็เดี๋ยวประกอบลงเคสเลยนะครับเคสผมเอาไปล้างอยู่ล้างน้ำเลยนะครับ ตากไว้ตากให้แห้งนะครับ ฝุ่นมันเยอะนะครับเช็ดไม่ไหวล้างน้ำซะเลย นะครับล้างน้ำ เดี๋ยวป่านนี้แห้งแล้วผมนานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาประกอบเลยนะครับประกอบแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันตอน test วัตต์สูงๆกันนะครับว่าจะมีปัญหาอะไรหรือไม่พัดลมจะทำงานหรือเปล่าติดตามชมนะครับ ครับ ก็ประกอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถึงขั้นตอนการซ่อม ในการ test นะครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับของการซ่อม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะทำงานเป็นปกติครบตามระบบ ทุกระบบของมันหรือไม่นะครับตอนนี้รันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูพัดลมกันก่อนนะครับ เพราะเราทำพัดลม พัดลมจะทำงาน ทำงานแล้วนะครับสี่ร้อย นิดๆนะครับเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวปิดก่อน พัดลมจะทำงานอยู่ที่ประมาณสี่ร้อย ห้าสิบวัตต์นะครับพัดลมจะทำงานนะครับตามสเปค ตอนนี้รันแล้วนะครับก็เดี๋ยวดูพัดลม พัดลมจะต้องทำงานเป็นปกตินะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวไปดูวัตต์กัน ห้าร้อยยี่สิบกว่าแล้วนะครับห้าร้อยยี่สิบเก้าวัตต์ ห้าร้อยสามสิบเจ็ดวัตต์นะครับ power supply มันตัดนะครับ ที่มันขึ้นขึ้นลงลง คือโดยปกติเนี่ยตัวกริดไทยจะต้องทำได้ประมาณห้าร้อยกว่าๆนะครับที่กระแสสิบห้าแอมป์ สี่สิบสองโวลต์แรงดันนะครับ ห้าร้อยกว่านะครับ มันตัดอยู่ตลอดเลยนะครับ พอมันขึ้นไปถึงสิบห้ามันก็ตัด ห้าร้อยกว่าสบายๆนะครับ หน้าจอก็ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ โอเค ก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะกลับมาทำงานเป็นปกติแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาซ่อมประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะครับก็เดี๋ยวให้ลูกค้ามารับกลับไปคืนกลับคืนไปได้เลยนะครับเพราะลูกค้ามาส่งเองเดี๋ยวเขาจะต้องมารับคืนเองนะครับ ก็เดี๋ยวคงแจ้งให้เขามารับนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ก็น่าจะทำงานเป็นปกติ ก่อนที่ลูกค้าจะมานะครับตอนนี้ประมาณเกือบบ่ายสามโมงเย็นนะครับก็เดี๋ยวรันกับแผงเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าลูกค้าจะมานะครับ ก็รันไปได้ เรื่อยๆนะครับจนกว่าแดดจะหมดนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ คงจะต้องปิดการซ่อมไว้เพียงตรงนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวปิดฝาข้างบนแล้วก็ทำความสะอาด ภายนอกอีกสักนิดนึงนะครับเพราะว่าภายในผมทำความสะอาดไว้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร โอเคขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่องผมยังมีผู้ติดตามไม่เยอะนะครับก็ อยากให้เพื่อนๆกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของการซ่อมกิจไทยนะครับ ถ้าอยากจะส่งซ่อมหรือยังไงนะครับกดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะครับ กดตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับข้างล่างใต้คลิปนะครับจะเจอลิงก์ Facebook ของผมก็ทักข้อความกันเข้ามานะครับปรึกษากันก่อนได้นะครับก็คงต้องไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ